คนอยู่ในช anel ของผมนะฮะ ผม Slam Underz วันนี้เราจะมาเล่น Resident Evil 2 Remake กันนะฮะ ก็ นะฮะ ขอปรับอะไรแป๊บนึงก่อน ก่อนที่จะเราไปเล่นกันนะฮะ ก็ถึงกับขนาดผมว่าตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยนะฮะ เป็นอะไรที่พีคมาก โอเค กราฟิก มึงมึงยังไม่ตรวจดูกันเลยว่ากราฟิก memory กูใช้เท่าไหร่นะ โอเค คือมันมันไม่รู้ว่าการ์ดจอผมมีเท่าไหร่ไง แต่ผมรู้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร Render Mode Normal ไม่เอามากนะฮะ ก็เท่าที่พอจะเล่นได้อะ โอเค ลองประมาณนี้ดูก่อนแล้วกัน ถ้าหากไม่โอเค เดี๋ยวผมค่อยปรับ เพราะว่า ตอนนี้ที่จริงผมโคตรง่วงเลย เพราะว่าไม่ได้นอนนะ รอเกมนี้ โอเค ผมยังไม่ได้อะไรเลย มา new game กันเลยฮะ เราจะเล่นเป็น Leon ก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่งก็จะมีโหมด อ่า Assist อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า สำหรับคนที่แบบว่ายังเล่นไม่คล่องนะฮะ มันจะมีระบบช่วยในการยิงด้วยนะฮะ อ่า แล้วก็จะมีการฟื้นเลือดแบบ แบบ automatic แบบ อยู่ๆก็ฟื้นเลยนะฮะ เยอะด้วยนะฮะ แล้วก็ศัตรูจะอ่อนแอลงนิดหน่อย สำหรับ standard ก็ปกติทั่วไป ส่วน hardcore นะฮะ ก็คือ การทุกครั้งที่จะ save เนี่ยจำเป็นต้องมีหมึก save นะฮะ เราจะไม่มี auto save แล้วก็ศัตรูจะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ แน่นอนนะ ผมต้อง hardcore เพราะว่า ผม แฟนเกมนี้ เพราะนั้นแล้ว มันต้อง hardcore เท่านั้นถึงจะประสบ
Look, man, I'm serious, okay?
สมต้องเรียกว่า
I saw this with my own eyes.
สัมผัสประสบการณ์
Oh, I believe you, buddy.
นะฮะได้เต็มที่
I believe you. <laughs> Just tell us a story. Tell us a story.
อยู่ดีก็ฉากมา ที่เบอร์เกอร์อัน
Okay, well, it was last Friday night.
หนึ่งเนี่ยโอเค
I was
เงือบ
walking home from the bar, and this woman started coming towards me.
ขนเป็น ขนนะเอ้ย หนวดเป็นหนวดนะ
She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk. <laughs> Whoa, whoa,
อ่าฮะฮะ
whoa, whoa. Okay, tell us, be honest now.
ชายคนนี้เขา
How many drinks did you have?
กำลังนั่งฟังวิทยุอยู่ในรถบรรทุก ของเขา
No, man, I, I barely had a buzz on. Oh, come on. Look, just listen, all right?
กำลังฟังเรื่องอะไรอยู่เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บหนึ่ง
She got closer, and I got a good look at her.
นะ
You had to see her eyes, her nose, her whole
อ่าฮะ คุณจะต้องเห็นหน้าตาเธอตาเธอแล้วก็
face.
จมูกเธอ
It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse.
ข้างหน้าเธอเน่าไปหมดเลย
Like a walking corpse, man.
เธอดู เหมือนกับเป็นศพเดินได้ อ่า
Sounds like my wife.
ก็คืออ๋อ
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
มันออกวิทยุ ตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะฮะว่ามันเจอซอมบี้แล้วแต่ตอนนี้ชาวเมืองยังไม่
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey,
แตกตื่นกันสักเท่าไหร่
you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
เพราะว่า ยังไม่รู้ว่ามันแพร่เชื้อได้นะฮะ
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth into you.
โอเค
I saw it attack somebody.
อ่าผมเห็นมันโจมตีใครบางคน
Oh, come on.
อยู่
Just getting good.
โอ้กำลังมันเลยนะ เสียดายมาก สัญญาณขาดนะ ตอนที่กำลังมันๆอย่างนี้มันไม่ได้เรื่องละ ซึ่งผมรู้สึกว่าภาพขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องปรับเพิ่มหรือว่าปรับลงนะ ถ้ามันลื่น แบบนี้
I need some sleep.
โอ้ฉันต้องหลับซะหน่อยละ
Oh, shit!
โอ้โห มึงง่วงอย่าขับนะฮะ <laughs> ไม่ได้ยินกฎหมายเลยไงนะว่าง่วงไม่ขับนะ อันนี้ง่วงแล้วกูจะขับ โอ้โห แต่ยังโชคดีนะฮะที่แบบว่าไอ้ที่ชนมันไม่ใช่คนนะ คงไม่ผิดหรอกอะ ผมว่านะ โอ้ไม่ ไม่ ไม่
What do I do?
ฉันจะทำยังไงดี
Do.
ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะหนีไปให้ไกลนะฮะ <laughs> ถ้าผมเป็นเขาคนนี้นะ ตัดมาที่ Leon เรานะ หรือเจ้าของฉายานั่งคันไหนก็พังคันนั้นนะ แวะปั๊มก่อนนะ โอเค ผมเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว คือถ้าเห็นภาพไกลๆเนี่ยรู้สึกเหมือนว่ามันจะแบบว่าเบลอๆอยู่หน่อยๆนะ ละเอียดไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าถ้าปรับกว่านี้น่าจะไหวแหละ เพราะว่าเมื่อกี้มันยังเห็นมันยังกินสเปคเครื่องการ์ดจอผมไปแค่ประมาณยังไม่ถึงสองเลย เพราะว่าการ์ดจอผมยังรับได้มากกว่านั้นเยอะอยู่ เดี๋ยวจะลองปรับให้ประมาณสัก สองจุดห้า สองจุดเจ็ด อย่างเงี้ยน่าจะโอเคละ
No one's around?
ไม่มีใครเลยเหรอเนี่ย
That's weird.
แปลกจังเลย ฮะ เห็นอย่างนี้ตำรวจมือใหม่อย่างเรา คงต้องสอใส่เกือกสักหน่อยแล้วนะฮะ มา เห็นละ อ่ะก็คือตรวจสอบสิ่งรอบๆตัว วิ่งได้ไหมโอเค ไม่มีปืนอะตอนเนี้ย โอเคไม่มีปืนไม่เป็นไรนะ แต่ว่าโอเคเริ่มเริ่มหน่วงๆละผมว่าเดี๋ยวเราไปปรับลงดีกว่า <laughs> มันก็บางตรงแหละตรงนี้ฝนมันตกเยอะ มันไม่ไม่แปลกที่จะหน่วงอะ โอเค
Hello? Anybody there?
สวัสดี มีคนอยู่ไหมครับ
Hmm.
โอเค ไฟฉาย ภาพสวยมากเลยนะฮะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าปรับ สุดมันจะขนาดไหนอะ
Something's not right.
แหมมีบางอย่างไม่ถูกต้องละ อ่า โดยสัญชาตญาณของตำรวจนะมันสัมผัสได้ ทุยไม่ใช่นะ แค่เห็นรอยเลือดมันก็ไม่ปกติแต่แรกอยู่แล้ว สรุปคือ Leon ความรู้สึกช้านะ โอเค
You all right?
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
Don't move.
อย่าขยับนะ
I'll be back for you.
เดี๋ยวผมจะกลับมา กลัวอะไรวิ่งใส่เลย อะ เดี๋ยวนะ มึงปิดประตูเหรอ โอ้โห มึงขอบคุณมากครับ โอเคมา อย่างที่ผมบอกไปนะ Resident Evil นะฮะ เป็นเกมน่ารัก
Officer, you need help?
คุณต้องการอะไรไหม อ่า ถอยไปครับ ผมรับมือไหว เฮ้ยเฮ้ย ออกจาก ออกไปจากเขาเดี๋ยวนี้นะ ช่วยด้วย อะไรกันเนี่ย
Freeze!
หยุดนะ
I'll shoot!
ไม่งั้นยิงนะเว้ย นี่แน่ โฟกัสแล้วก็ยิงนะฮะ
What the fuck?
What the fuck โอ้ ใจเย็นพี่ ใจเย็น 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 เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กัดครั้งเดียวกู danger เลยเหรอ ตูควรจะมีเลือดเยอะกว่านี้สิวะ โอเค เดี๋ยวนี่ก็นี่ก็ lag แล้วด้วย ต้องปรับลงจริงๆแหละ มา ขอใหม่
Shit!
โอเค ต้องให้กูยิงกี่ดอกเนี่ยถึงจะนอน โอเค โอ้ย สัตว์ อะไรวะเนี่ย โอเค กุญแจ แท็บ inventory โอเคอันนั้นตัวรู้แล้ว แต่ประเด็นก็คือ
No way. This can't be.
โอ้ ย พอเหอะ เออ นอนไปซะ เหลือนัดเดียวแล้วเนี่ย อ่า มี มีกระสุนมากกว่านี้ไหม คืออยากรู้ ไม่มีเนอะ โอเค มาถูกทางแล้วล่ะ ไปละ คือยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยกู danger ซะละ เอ่อ กูไม่อยู่ละ ไปละ โอ้ย ขอทางหน่อยครับ
What the?
ไม่ต้อง what the เลย Leon มึงหาเรื่องแท้ๆ โอเค ไป let's go girl กระสุนเหลือนัดเดียวไม่ไหวแล้ว
Don't shoot!
อย่ายิง
Get down!
หมอบลง เออ
You all right?
เป็นอะไรไหม
Yeah, I think so.
อ่า ไม่เป็นไร ข
Thanks.
อบคุณนะ
You can thank me later, when we're safe.
ค่อยขอบคุณทีหลังแล้วกัน ไปหาที่ปลอดภัยกันดีกว่า โอ้พระเจ้าช่วย ไม่ต้องพระเจ้าช่วยเหรอฮะ โดนกัดทีเดียว danger ดิมึง มึงไม่ใช่เรื่องละ
Come on!
มาเร็ว
Get in!
เข้าไปข้างใน
Hold on.
อ่ะจับไว้นะ ไปแล้วบ๊ายบาย อยู่ให้โง่เหรอ
What the hell is going on?
มันเกิดอะไร ขึ้น
I don't know.
ผมไม่รู้
Hopefully they'll have some answers at the police station.
บางทีมันน่าจะมีคำตอบอยู่ที่สถานีตำรวจนะ
Wait, you're a cop?
คุณเป็นตำรวจเหรอ
Yeah,
ใช่ Leon เคนเนดี
Leon Kennedy. You are?
คุณล่ะ
Claire.
แคลร์
Claire Redfield.
แคลร์เลดฟิลด์
Live around here?
อาศัยอยู่แถวนี้เหรอ
No. I'm
ไม่
looking for my brother.
ฉันมาตามหาพี่ ชาย เขาก็เป็นตำรวจเหมือนกันนะ
He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other.
เบีย ดีเลย อ่า
I don't know what to expect anymore.
โอเค แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเข้าไปหาเรื่อง เองด้วยตัวเองเลยฮะ เพราะว่าเพิ่งหนีมาก็ยังเข้าไปในต้นตอนะ โอเค กดข้ามดีไหม ไม่เป็นไรดู cutscene ไปนะ โอเค ระหว่างนี้เราจะได้มาวางแผนกันด้วย เพราะว่าจากจากเหตุการณ์ที่ผมเจอเมื่อกี้นะ ก็คือซอมบี้มันไม่ใช่อึดขึ้นธรรมดานะ คือมันอึดขึ้นมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ไอ้หยาตัวผมเนี่ยโคตรบางเลย ปกติโดนกัดจากเลือดเขียวเนี่ยนะฮะ มันน่าจะเหลือเลือดเหลืองนี่คืออย่างแรงสุดนะฮะ แต่ไอเนี่ยโดนทีเดียวเลือดแดงนะคือ นี่โดนกัดหรือว่าโดนขย่ำวะ มันคนละระดับกันเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่สิมันถึงรสชาติของการเอาชีวิตรอดและความยากในแบบที่ผมต้องการนะ โอเค Resident Evil สอง นะ เกมน่ารักปุ้งปิ๊งมุ้งมิ้งปุ้งปิ๊งที่สุดในโลกา โอเค ค่อยคุ้มค่าที่อุตส่าห์ตื่นเต้นทั้งคืนจนหลับนอนไม่หลับนะ อ่า ประชาชนทุกคนโปรดทราบ อ่า ตอนนี้เมืองกำลังมีการแพร่ระบาด ขอแนะนำให้ทุกคนอยู่ในอยู่แต่ในบ้าน อ่า หรือว่ามาที่สถานีตำรวจ ที่นั่นมีอาหารและก็ยาฟรี ให้ทุกคนเลย มีพอ
God, this is so unreal.
โอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยมันต้องไม่เป็นจริงสิ
Police station's not much farther. They'll know something.
อ่า เราใกล้สถานีตำรวจแล้วอีกไม่นานหรอก
Yeah, but
แต่ว่า
what if we're the only ones?
ถ้าหากพวกเราเหลือรอดล่ะ
What if there's no survivors?
There's survivors.
ถ้าหากคนอื่นไม่รอด มันต้องมี
It's a big city.
นี่มันเมืองใหญ่นะ
There has to be.
มันต้องมีคนรอดอยู่แล้ว แค่นี้มองโลกแง่ร้ายมากอะแต่ Leon ก็มองโลกแง่ดีเกินไปอะนี่ไง ก็คือต้องจอดอะไม่จอดไม่ได้ ละ
Looks like we're walking from here.
ดูเหมือนว่าเราต้องเดินจากตรงนี้นะ แต่เป็นผมผมจะไม่อยากเดินเลยนะ
More like running.
ฉันว่าวิ่งดีกว่า
Yeah, good call.
เออ โอ้พระเจ้าช่วย ไม่ต้องลงจากรถละ
Leon, we gotta back up!
Leon เราต้องไปข้างหลังละ ถอยรถเร็ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังก็
What's that?
อะไรเนี่ย อ๋อ พี่ลุงคนนี้โดนกัดนะ โอ้พระเจ้าช่วย
Get out.
แคร์ออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันออกไปไม่ได้
Hold on!
งั้นก็จับไว้ โอ้โชคดีมากที่ลุงแกหมดฤทธิ์ก่อนนะ โอ้สุดท้ายก็ต้องแยกกันเหมือนใน original สินะ ที่จริงอยากจะไปด้วยกันน่ะ อือหือ
Oh no.
โอ้ใหม่นะ อือหือ จุก บอกได้คำเดียวจุก มึน ร้อนด้วย
Claire!
แคลร์
Claire, you okay?
แคลร์เป็นอะไรไหม
Yeah,
ใช่
I'm alright.
ฉันไม่เป็นไร
How about you?
คุณล่ะ ยังจะคุยกันอีก
Can't stay here, it's not safe.
เราอยู่ที่นี่ไม่ได้มันไม่ ปลอดภัย
Go on ahead. I'll meet you at the station.
นำไปก่อนเลยเจอกันที่สถานี ตำรวจ
I'll be there.
ได้เลย
This is out of control.
อันนี้มันเกินควบคุมแล้วว้ย ใช่ ฉันเห็นด้วยกับนาย มันเกินควบคุมแล้ว Leon วิ่งเลย สู้ไม่ได้ด้วยนะ ทางไหนวะ นั่นมัน นั่นมันไม่ใช่พวกเรา ยืน ยืนหล่อนะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ ทางนี้ใช่ปะ
Shit.
บ้าเอ้ย
It's everybody.
มันอยู่ทุกที่เลย
They're all turned.
ทุกคนถูกเปลี่ยนเป็นซอมบี้หมด เออ เพิ่งรู้ตัวเหรอจ๊ะ โอเค เออ
<sighs> There it is.
นั่นไง
The station.
สถานีตำรวจใกล้จะถึงแล้ว ไปยังไงวะ เอ้ย ดักหน้ากูจังวะ โอเค ไล่กูไม่ทันหรอกพวกโง่ โอเค ไม่ต้องหันมา Don't turn around เอ้ย ปิด ไม่ต้องมา ลาก่อน เรายังไม่ได้ ที่จริงมันข้ามเนื้อเรื่องไปนิดหนึ่งก็คือเรายังไม่ได้ไปที่สถานีตำรวจ เอ้ย สถา เอ้ย ร้าน ร้านขายปืนเคนโดเลยนะ มันเป็นที่ที่สำคัญนะ ว่าแต่ว่าผมเดินแบบไม่อยากสำรวจอะไรเลยมาสักพักแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้กระสุนผมมีแค่นัดเดียว จริงด้วย แม่ง ให้ ให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะ อืม ไม่มี ป่ะ เออ
Hello?
สวัสดี
Is anybody here?
มีคนอยู่ที่นี่ไหมเออ เซฟไปสองครั้ง โอเค ขอเก็บของก่อนแล้วกันนะ ฮะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ซื้อแบบไอ้นั่นนะฮะ ไอ้แบบ deluxe ไอ้ deluxe เนี่ย ผมมี Samurai Edge ของคริสแล้วก็จิลได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เอาเลยสิครับ store ไป ฝากไว้ก่อน แต่ว่าถ้าผมตายตอนนี้ก็คือจะไม่มี อ่ะนะ ทำไมเป็นช่องสี่อ่ะ ย้ายช่องได้ไหม คือผมอยากให้มันเป็นช่องหนึ่ง เดี๋ยวนะ เออ shortcut เป็นหนึ่ง โอเคได้ละ อ่ะ กระสุนหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปผมขอหากระสุนก่อน มันน่าจะมีผมสักหน่อยอ่ะ นิดๆก็ยังดี ยังไงก็ได้ มีไหม โอเค ตรงสล็อตเหรียญนะ เหมือนผมจะมองโลกแง่ดีเกินไป มันไม่มีอะไรให้ผมเลยอ่ะ โอเค ที่จริงเมื่อกี้กระสุนยังเหลือคาลำกล้องนัดหนึ่งอ่ะที่ผมเก็บไป แต่ว่าผมว่านัดหนึ่งก็ฆ่าพวกซอมบี้ไม่ได้อยู่ดีอะ โอเค first aid มา นี่แหละของที่ช่วยให้เรารอดตาย โอเค แต่มันจะเล่นกฎเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า ที่ว่าถ้าเป็นโหมดใน ของแบบว่า original นะฮะ ทุกครั้งที่เราใช้สเปรย์เนี่ย มันจะลด เกรดในการตอนจบเราลงมาขั้นหนึ่งนะฮะ ว่าแต่ทำไมตรงนี้ผมมัน ดูอืดๆหน่วงๆนิดหน่อยวะ
There has to be someone here.
แต่ไม่เป็นไร มันต้องมีใครรอดสิฟะ
Not good.
ไม่ดีแล้ว
David! Marvin!
มาวิน เดวิด ได้ยินไหม
I found a way out!
ฉันเจอทางออกแล้ว มันอยู่ในนี้
Send reinforcements!
ส่งกำลังเสริมมาก่อน โอเค ทางทิศตะวันตกนั่นสินะ อ่ะ
I gotta find that guy.
เราต้องหาหมอนั่น โอเค ทางเดินทิศตะวันตก ไม่มีกระสุนให้กูจริงๆใช่ไหม ทำเป็นเล่นไปนะ ไม่มีจริงๆอะโอเค ผมสู้ไม่ได้อะมีดก็ไม่มี แต่แต่ใน demo ไอ้ฉากตอนที่ผมอยู่ในนี้มันไม่มันไม่มันไม่หน่วงนะฮะ แล้วทำไมอยู่ๆมันมาหน่วงได้วะ โอเคไม่เป็นไรเรื่องนั้นเอาไว้ค่อยคิดกันทีหลังเดี๋ยวจะได้ปรับกราฟิกใน part หน้า ในตอนนี้ขอเล่นให้มันเท่าที่จะเล่นได้ก่อนนะฮะเป็นการแบบว่าเรียกว่าปฐมบท ต้องหาฟิวมาใส่ ไม่ใช่ปฐมบทสิต้องเรียกว่าเป็นการเปิดนำเกริ่นไปก่อน กระสุนกระสุนกระสุน กระสุนไว้ เห็นรองเท้าเป็นกระสุนไปแล้วตอนนี้ผมเนี่ย เป็นอะไรที่แย่มาก
You got this.
นายเอาอยู่นะ คุยกับตัวเองอะ ใจร้ายอย่างวะนี่กระใจใจมาให้กระสุนกันเลยเหรอ เดี๋ยว เยี่ยม สิบนัดก็ยังดีฮะ มา โอเคใช้ซามูไรเอทแล้วตอนนี้ดีกว่าของเดิมแน่นอนนะ สิบนัดนี่คือต้องประหยัดจริงๆอะจากผลการทดสอบครั้งที่แล้วคือกว่าจะยิงแม่งตายอะ ขนาดว่า headshot ทุกนัดนะฮะ สรุปปืนสั้นแม่งยิงฆ่าได้กี่ตัววะเนี่ย โอเค อย่าเพิ่งรีบไปดีกว่า ตรงนี้ไปได้ไหม ต้องเรียกว่าโรคจิตนิดๆนะที่เข้ามาในห้องน้ำหญิงอะแต่ว่านานไงสำรวจไว้ก่อนเป็นความคิดที่ดีมากจริงๆเนี่ย มีอีกไหม จะหมดแล้วนะ โอเค ห้องน้ำชายถูกล็อก เจ๊งละ งานเนี่ย ตรงนี้หน่วงมากเลย
Jesus.
พระเจ้าช่วย
Open up!
เปิดประตู
Hurry!
เร็วเข้า
Open up! Open this goddamn door!
เปิดประตูบ้าๆนี่เร็ว
I'll get you out!
เดี๋ยวผมเอาคุณออกมาเดี๋ยวนี้แหละ ช่วยฉันด้วยได้โปรด
Give me your hand. I got you.
อ่าได้ตัวแล้ว
Give me your other hand.
เอาอีกข้างหนึ่งมาดิมือน่ะ ผมอยากรู้ว่ามันกัดด้วยอะไรเนี่ยทำไมมันถึงกัดแรงจนแบบว่า ขาดครึ่งได้ฮะ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยซอมบี้แค่ไม่กี่ตัวเนี่ยมันไม่น่าจะแทะได้ขนาดนี้อะ ตัวขาดครึ่งแม่งเวอร์ โอเค งั้นเอามา โอเค ได้เวลาไปแล้ว โอ้ย โอ้ยให้ตายเหอะ ไปละไม่อยู่แล้ว เออ โอ้พระเจ้า
They're everywhere!
คนละนัดพอ ไม่ต้องมาไล่กูเฮ้ยนี่มันทางตัน เดี๋ยวนะ ผมวิ่งไปถูกหรือผิดทางถ้าผมวิ่งผิดทางก็คือชิบหายเลยนะ โอเค เออรู้ละวิ่งกลับมาทางเดิมนี่หว่า โอ้ยตายเหอะ ถ้าไม่โฟกัสนี่คือยิงนัดหนึ่งไม่ได้เลยไม่ได้เลย เออคือถูกกัดทีเดียวเลือดแดงเลยงั้นหรือนี่ และเมื่อกี้ผมตื่นเต้นจนวิ่งผิดทางอ่ะ นี่แย่จริงๆเฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ โอเค ชิบหายละ โอเคไม่ชิบหายละรอดละแต่กระสุนแทบไม่เหลือ นี่กระจายจะไม่ให้กูสู้เลยจริงๆสินะเนี่ยแต่ก็ดี ไอ้บ้าเอ้ย ระวังด้วย
You're safe.
นายปลอดภัยแล้ว
For now.
แค่ตอนนี้นะ
Thanks.
ขอบคุณมากครับ
Marvin Branagh.
มามาวินบานัก
Leon Kennedy.
Leon เคนเนดี
There was another officer I, I couldn't...
มันมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งผมช่วยเขาไว้ไม่ได้
Here.
จะยื่นมือมา
<clears throat> I'm sure you did what you could, Leon.
ฉันว่านายทำเต็มที่แล้ว Leon
Does anyone know what started this?
มีคนรู้หรือเปล่าว่ามันเริ่มจาก ตอนไหน
Not a clue.
ไม่มีใครรู้หรอก
But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
แต่เอาจริงๆนะ อ่า พวกมันกินคนทั้งเป็น
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner.
โอเค ผมน่าจะมาที่นี่ไวกว่านี้
You're here now, Leon.
แต่ตอนนี้นายก็อยู่นี่แล้ว
That's all that matters.
Leon นี่แหละสิ่งที่สำคัญ
Okay, Lieutenant, I'm ready.
ผู้หมวดผมพร้อมแล้ว
Hopefully you'll be able to find a way out of this station.
หวังว่านายจะออกไปจากที่นี่ได้ นะ
That officer you met earlier, Elliot.
คนที่นายเจอเมื่อกี้ชื่อว่าเอลิออต
He thought this secret passageway might do the trick.
เขาอุตส่าห์ เจอทางลับแล้วก็เขียนไว้เนี่ย ว่าจะหนีจากที่นี่ได้
This is good news.
นี่เป็นข่าวดีนะครับ
We can get you to hospital.
เดี๋ยวผมจะพาคุณ ไปโรงพยาบาลไม่ไม่
No, no, I am not the priority here.
ไม่ไม่ไม่
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
แต่ผู้หมวด ผมทิ้งคุณไว้ไม่ได้
I'm giving you an order, rookie.
มือใหม่ฉันสั่ง นายให้ไป
You save yourself first.
นายช่วยตัวเองก่อนได้ไหม
I'd come with you, but I'd just slow you down.
ฉันอยากจะไปด้วยแต่ว่ามีแต่ทำให้นายช้าลง
Now,
เอาละ
you'll need this.
นายต้องการนี่นะ
I can't take Stop.
ผมรับไว้ไม่ได้ หยุด
And don't make my mistake.
และอย่าทำพลาดเหมือนฉันนะ
If you see one of those things,
ถ้าหากเห็น พวกมันแล้วก็จะใส่ชุดตำรวจหรือไม่
uniform or not,
นายต้องไม่ลังเลนะ
you do not hesitate. You take it out
เข้าใจไหม ถ้าไม่ฆ่ามันก็วิ่งหนี ซะเข้าใจไหม
or you run. Got it?
Yes, sir.
ครับท่าน
Uh,
โอเค อย่างน้อยก็ได้มีดละ ที่จริงถ้ามีดมันใช้ได้ตลอดนี่คือ ผมไม่กลัวนะฮะ แต่ว่ามีดมันใช้ได้แค่แป๊บเดียวก็จะหมด อ่ะก็เป็นการเริ่มต้นนะฮะ ของทุกอย่าง แล้วเราก็เปลี่ยนมาใช้ชุดชุดนี้ละ โอเค เราเฉือนทางนี้ไปก่อน อืมผมว่ามันคงไม่ลดเกรดให้หรอกถ้ามันจะยากขนาดเนี้ย part นี้ผมคงจำเป็นต้องพอแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไว้มาต่อกัน part หน้านะฮะ ตอนนี้ขอ save ก่อนละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ